เอรู้ว่า หลายคนมีฝัน แต่ไม่กล้าที่จะลงมือทำ และเอก็อยากจะเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบให้สำหรับคนที่ไม่มีความพร้อม เพราะในวันที่เอเริ่ม เอก็เป็นเหมือนทุกๆคนก็คืออยาก แต่ไม่มีความพร้อม แต่เอมีความกล้า กล้าที่จะลงมือทำ มีฝัน มีความอยาก แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำ มันก็จะเป็นแค่ฝันกลางอากาศ ฝันและต้องกล้านะคะ กล้าฝันและต้องกล้าลงมือทำด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนของเอทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียน AEC เป็นห้องเรียนที่เอสร้างมาเพื่อคนไทยทุกคน คือปีนี้ตั้งใจแล้วว่าจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนไทยทุกคนที่มีความอยากมีความฝัน แต่ไม่กล้าที่จะลงมือทำ เอจะเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้กับทุกคน เพราะในวันที่เอเริ่มเอเริ่มต้นมาจากความไม่พร้อม แต่สิ่งที่เอมีมากกว่าคนอื่นก็คือความกล้า
สวัสดีคร
ครัับ
บ
วันนี้เราจะมานี่ปลายองคิทเช่นนะ มันไม่ได้มีแค่หมูหยองมันมีอย่างอื่นด้วย มันก็คือน้ำพริกแห้งปลาสลิดสูตรโบราณ
อะไรบ้าง โอ้โห
สูตรโบราณเลยนะ
แล้วอะไรอีกครับพี่การ
ดูป้ายดูป้าย
น้ำพริกอะไร
อัน
นะ
น้ำพริก
นี้อันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูสูตรโบราณฮะ
พี่ น้องเจอพี่อยากกิน
โอ้โห
หา
เด็กก็กินได้ใช่ไหมครับ
ใช่
กินได้ไม่เผ็ดมาก
เอาลองสิลูกลอง
ไม่เผ็ด
ผมบอกอะไรฮะ
ให้พี่
อันนี้มันทุกอันนี้เล็กมีทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่
เก็บ อืมมีหลายขนาดใช่ไหมครับ
ใหญ่
นี้เก็บได้สอง
สามารถพกพาได้ใช่
เก็บได้สองเดือนใช่ อันนี้เก็บได้หกเดือนหรือเปล่า
ใช่อันนี้
อืม
สี่เดือน
โอ้โหสี่เดือนก็นานนะ
ติดต่อได้เหมือนเดิมเลย ปลายองคิทเช่น เบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า
น้ำพริกเราก็ต้องมีผักใช่ไหม
หรือไม่ก็เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสี่หกเจ็ดสามหนึ่งสามสี่
นี
เก่งมากค่ะ
่
โอ้โหพี่การเปิดไหนโชว์โชว์ให้พี่ๆดูโอ้โหอ่าให้พี่กรณ์ชิมไม่เผ็ดด้วยครับ
แต่มันมี
เดี๋ยวพี่กรณ์จะกินให้ดูโอ้โหทำหน้า
ไม่ได้ต้องใช้สอง
นี่เอามาน้องกินที่ที
จริงๆมันแกะง่ายผมเพิ่งตัดเล็บมานะ
อ๋อ
ตาเหลือกจัง
โอ้โห
โอ้พี่กรณ์ชิมอันนี้ให้พี่ๆดูก่อน
น้ำพริกกากหมูนะ
โอ้กินแต่แค่หมู
หอมโคตรหอมอ่ะ
หอมมาหรอโอ้โห
อืม อืมอร่อยมาก
นี
เป่รี้ยวหวานกลมกล่อม
เหรอ
กินกับข้าวจะเข้าเลย
เอาช้อนเลยลูก
อันนี้เก็บได้หนึ่งเดือน
กินกับข้าว
อือหือ
อือ
อือหือ
อันนี้ผมเป็นคนตื่น
หือ
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยเฉย
อันนี้ล่ะลูกอันนี้ชิมให้พี่ๆดู
อันนี้เราขอกิน
อ่าพี่กันกินกากหมูดิ
อืมกากหมูไม่ค่อยเผ็ดนะ
อ้าวเด็กหกขวบก็กินได้อร่อยไหมครับยกมือ
อืมอันนี้อร่อย อันนี้เหมือนนี่เลยอ่ะ
<laughs> เผ็ดนิดหน่อยละ
อืม นิดหน่อย นิดหน่อย
<laughs> อือหืออ่ะบอก
เรากินกับอันนี้นะ นี่อันเนี้ยเขากินแล้วเข้ากันแต่ผมไม่กินมะเขือ อืม
อืมผมกินแตงแต่วันนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อร่อยไหมครับ
ยกนิ้วโป้งเลยอืม
อืมใครอยากกิน
สั่ง
สั่งได้
ได้ สั่งได้ที่เหมือนเดิมเพจ
เหมือนเดิมเลย
ปายงคิทเช่น
ไหนโชว์ให้พี่ๆดู
ปลายงคิด นี่ครับ
โอ้โห
สั่งได้ตอนเช้ากับมือ
อืมสั่งได้หมดแหละ แต่อย่าดึกมากแล้วกัน
จะ เดี๋ยวก็นั่นแหละ
สั่งได้ในเพจใช่ไหมมะโก
สั่งได้ในเพจ เออ ใช่
มายงคิทเช่นของป้าเอ
ปายง
อ่า
ปายง
ครับขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ตอนนั้นก็โชว์ไปแล้ว
พี่ <laughs> สวัสดีครับด้วยอ้วนอ่ะ
สวัสดีครับ
อือหือพี่ก้อนนะ
เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
โอ้โหกับอาหารน้ำพริก
ดูกัน
ซื้อมาด้วยนะครับ
อย่าง ซื้อเยอะๆครับ
ไม่ ซื้อกันเยอะ
ซื้อเยอะซื้อซื้อหน่อยนะ
ๆ น้ำพริกกากหมูสูตรโบราณ แล้วก็น้ำพริกปลาสลิดสูตรโบราณ
หมูหยองก็มี
อันนี้เผ็ดมากกว่าอันนี้ก็เผ็ดเนี่ย
แต่มันอร่อยไม่เผ็ดมาก
<laughs>
เด็กกินได้ อืม
อืม
กินกับข้าวน่าจะเข้า
<laughs>